สวัสดีครับ พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ไปกันเลยนะครับ ผลฟุตบอลเอฟเอคัพของอังกฤษนะครับ เชลซีนะครับต่อเวลาพิเศษ เอาชนะพีมัตสองประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยที่พีมัตได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับ จากจิลิสปีนาทีที่ แปด นะครับ แต่ว่าเป็นอัปปิเกต้านะครับมาตามตีเสมอ โดยลูกไขว้หลังนะครับนาทีที่ สี่สิบเอ็ด จบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อเวลาพิเศษนะครับเป็นอลองโซมายิงประตูชัยให้เชลซีนาทีที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ เอาชนะพีมัตไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ คิตเตอร์มินสเตอร์นะครับแพ้เวสต์แฮม หนึ่ง ประตูต่อสอง คริสตัลพาเลซเอาชนะฮาร์ลิฟูลสองประตูต่อศูนย์เอเวอร์ตันนะครับ ได้กุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับโชว์ฟอร์มดีนะครับเอาชนะแบดฟอร์ด สี่ ประตูต่อหนึ่ง มินาริชาลิซอนโฮนเกต และก็แอนดรอสทาวเซนยิงคนละ หนึ่ง ประตูนะครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์เอาชนะบาร์นสลีย์หนึ่งประตูต่อศูนย์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถล่มเอาชนะฟูลแลม สี่ ประตูต่อหนึ่ง ปีเตอร์บอโลเอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สองประตูต่อศูนย์ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับต่อเวลาพิเศษเอาชนะ โคเวนทรีสองประตูต่อหนึ่งสโต๊กซิตี้เอาชนะวีแกนสองประตูต่อศูนย์เคมบริดจ์ แพ้ลูตันทาวน์ศูนย์ประตูต่อสามวูฟแฮมป์ตันแพ้นอริชซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งสเปอร์เอาชนะไบรตันสามประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับสตุตการ์ดแพ้แฟรงก์เฟิร์ตสองประตูต่อสาม ไมน์ศูนย์ห้าเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์สองประตูต่อหนึ่งเฮาส์บวกเอาชนะยูนิโอนเบอร์ลินสองประตูต่อศูนย์ บีเลเฟลเสมอมึนเช่นกัดบักหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอฟซีโคโลนเอาชนะไฟบวกหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์นะครับบาเยิร์นมิวนิกเฉือนเอาชนะเอเบไลซิกสามประตูต่อสองนะครับ โทมัสมุลเลอร์เลวานดอฟสกี้แล้วก็กาเดโอนทำเข้าประตูเองให้บาเยิร์นมิวนิก ส่วนไลซิกได้จาก อันเดซิวาและก็เอ็นคูคู ตารางคะแนนนะครับบาเยิร์นมิวนิกฉีกหนีนำดอร์ทมุนด์ออกไปเป็น เก้า คะแนนนะครับมี ห้าสิบสอง คะแนนส่วนดอร์ทมุนด์มี สี่สิบสาม คะแนนนะครับยูนิโอนเบอร์ลินอยู่ที่ สี่ เหมือนเดิมนะครับมี สามสิบสี่ คะแนนแล้วก็ไฟบวกอยู่ที่ ห้า มี สามสิบสาม คะแนนนะครับ ผลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะครับอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้าน แพ้ เอ ซีมิลานนะครับหนึ่งประตูต่อสอง ครึ่งแรกอินเตอร์นำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเปเรซิตนะครับแต่ว่าครึ่งหลัง เอ ซีมิลานมายิง สอง ประตูนะครับจากชิลูนะครับคนเดียว สอง ประตูนาทีที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็โรม่าเสมอเจนัวศูนย์ประตูต่อศูนย์ฟิโอเรนติน่านะครับไม่มีวลาโฮวิชนะครับแพ้ลาซิโอศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ตารางคะแนนนะครับ เอ ซีมิลานไล่จี้อินเตอร์มิลานเหลือ หนึ่ง คะแนนนะครับมี ห้าสิบสอง คะแนน อินเตอร์มิลานมี ห้าสิบสาม คะแนนนะครับ ลาลิก้าของสเปนนะครับเอลเช่เอาชนะอาราเบสสามประตูต่อศูนย์ มายอร์กาเอาชนะกาดิสสองประตูต่อหนึ่ง เซลตาบิโกเอาชนะลาโยบาเยกาโนนะครับสองประตูต่อศูนย์ แล้วก็โอซาซูน่าเสมอทีมรองจ่าฝูงนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ โดยที่เซบีย่าได้จุดโทษนะครับแต่ว่า ลาคิติสนะครับยิงไม่เข้านะครับ ตารางคะแนนนะครับเซบีย่ามีเพิ่มเป็นอีกหนึ่งคะแนน มี สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับตามหลังเรอัลมาดริด สามคะแนนนะครับแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับเรอัลมาดริดมีห้าสิบคะแนน ส่วนเซลตาบิโก้นะครับฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่สิบนะครับมีสามสิบคะแนน ผลแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับรอบชิงที่สามนะครับ บูกินาฟาโซนะครับเสมอในเวลากับแคเมรูน สามประตูต่อสามนะครับโดยที่บูกินาฟาโซ นำไปก่อนถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับในสี่สิบเก้านาทีแรกนะครับ ยาโก้ยิงประตูแรกนาทีที่ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็โอนาน่านะครับผู้รักษาประตูของ แคเมรูนนะครับพลาดทำเข้าประตูตัวเองนะครับ นาทีที่สี่สิบสี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเริ่มขึ้นหลังนะครับลูอัตตาร่านะครับยิงประตูที่สามให้บูกินาฟาโซ นาทีที่สี่สิบเก้านะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับแคเมรูนไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ มาตามตีคืนหนึ่งประตูจากบาโลเคนนะครับนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็เป็นดาวซัลโวประจำทีมนะครับแล้วก็กัปตันทีมอาบูบาก้านะครับมายิงสองประตูนะครับนาทีที่แปดสิบห้าแล้วก็นาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับตามตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามหมดเวลาเสมอกันสามประตูต่อสามนะครับ ยิงจุดโทษนะครับเป็นแคเมรูนเอาชนะไปห้าประตูต่อสามโดยคนที่พลาดของ บูกินาฟาโซก็คือตูเล่นะครับยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูนะครับแคเมรูนคว้าอันดับสามเป็นรางวัลปลอบใจนะครับหลังจากแพ้จุดโทษต่อ อียิปต์ พลาดเข้าชิงชนะเลิศนะครับฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแซงเอเตียงเอาชนะมองเปรีเย สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็โมนาโกเอาชนะลียงสองประตูต่อศูนย์นะครับ ฟุตบอลไทยลีกนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอกับ บี จี ปทุมสองประตูต่อสอง โปลิศเทโรนะครับพลาดโดนหนองบัวพิชยะตามตีเสมอนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ทำได้แค่เสมอราชบุรีมิตรผลศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ คู่สุดท้ายนะครับบิ๊กแมตช์นะครับเมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะ การท่าเรือไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับสรุปตารางคะแนนนะครับแบงคอกยูไนเต็ดมีเพิ่มเป็นสามสิบเจ็ดคะแนนนะครับตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดห้าคะแนนนะครับแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัด อันดับสี่เป็น บี จี นะครับมีสามสิบสี่คะแนนอันดับห้าเมืองทองนะครับสามสิบสามคะแนน แล้วก็หนองบัวพิชยะอยู่อันดับหกนะครับมีสามสิบคะแนน ส่วนท่าเรืออยู่อันดับแปดนะครับมียี่สิบเก้าคะแนน ขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่ที่สิบนะครับมียี่สิบห้าคะแนนแล้วก็ราชบุรีมิตรผลนะครับ อยู่ที่สิบสองนะครับมียี่สิบเอ็ดคะแนน โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในคืนนี้นะครับ เอฟ เอ คัพของอังกฤษนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาร์ดิฟนะครับเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ มาดูกันว่าลุยดิอาซผู้เล่นตัวใหม่ของ ลิเวอร์พูลนะครับจะได้ลงสนามในนัดนี้หรือไม่นะครับ แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้เตะกันห้าทุ่มครึ่งนะครับ คู่ดึกนะครับบอร์นมัธพบกับ บอร์นแฮมวูดนะครับตีหนึ่งครึ่งนะครับ ลาลิก้าของสเปนนะครับคู่บิ๊กแมตช์นะครับบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ แอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ทีมจ่าฝูงนะครับ หรืออัลมาดริดนะครับจะพบกับกรานาดานะครับ เกาโชซีเรียอาอิตาลีนะครับ ทีมอันดับสามนะครับนาโปลีจะออกไปเยือนเวเนเซียนะครับดูว่าจะเก็บสามคะแนนได้หรือไม่นะครับ ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบเพลย์ออฟนะครับเวียดนามพบกับไต้หวันนะครับ ชนะทีมชาติไทยมาด้วยกันทั้งคู่นะครับเตะกัน สิบสี่จุดสามศูนย์ ส่วนรอบชิงชนะเลิศนะครับจีนพบกับเกาหลีใต้นะครับเตะกัน สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับฟุตบอลไทยลีกนะครับ จ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะพบกับ บี จี ประจวบ เอฟ ซี นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ คู่บิ๊กแมตช์นะครับแชมป์เก่า เลียวนะครับจะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ แล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ แล้วก็วบบวกนะครับซึ่งตอนนี้ อยู่ในโซนหนีตายนะครับพบกับกอยเทือเฟืองนะครับ เตะกันห้าทุ่มครึ่งนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับพบกันใหม่สำหรับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ